ครับพบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีซ่อมกริ่งหน้าบ้านนะครับ กริ่งเวลาเหมือนแบบกดเรียกใครที่อยู่ในบ้าน แบบว่าผมต้องการไปหาเพื่อนผมมาอยู่หน้าบ้านเพื่อนแล้วผมมากดกริ่งเรียกเงี้ยครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ เสียงกริ่ง คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาว่ามัน กดแล้วมันไม่ดังผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันผมเลยแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการ แกะมันออกมาครับเนี่ยตอนแรกมันอยู่อย่างนี้อันนี้พอดีผมถอดไว้นิดนึงละ ถ้าเกิดภาพไม่นิ่งหรือยังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีใช้มือ ถ่ายมือเดียว นี่ครับมันติดอยู่งี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมลองออกมาเบื้องต้นก่อนคิดว่ามันน่าจะโดนน้ำโดนอะไร น่าจะเป็นสนิมหรือว่าฝุ่นเกาะอะไรข้างในสวิตช์ผมก็เลยลองแงะมันออกมานี่ครับหักให้ควงปากเป็นแบนๆนะ บิด บิดมันออกมา มันมีสองฝั่งนะครับ พอมันออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยเก็บพอมันออกแล้วเราก็ทำการไขน็อต อันนี้ผมเหลือแค่ตัวเดียวนะตัวด้านซ้ายด้านขวาผมแกะไปละ ไขน็อต นะครับถ้าเกิดแกะมาเราจะเห็นเนี่ยมันเป็นฝุ่นเป็นอะไรเพียบเลย ฝุ่นมันเกาะ แล้วก็มดมาทำรังด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็อาจจะทำให้เหมือนแบบว่าเกิด คราบฝุ่นที่หน้าคอนแทคได้ครับหน้าคอนแทคมันจะแตะกันไงครับแตะนั่นตึ๊บตึ๊บ นะครับแตะ พอแตะปุ๊บไฟก็วิ่งปล่อยไฟก็ไม่วิ่งพอเรากดปุ๊บหน้าคอนแทคก็แตะกันพอเราปล่อยมือจากสวิตช์เนี่ยครับเนี่ยกด หน้าคอนแทคแตะ พอเราปล่อยหน้าคอนแทคไม่แตะประมาณนี้ครับ วิธีการแก้เบื้องต้นของผมนะครับผมก็เอาโซเน็กนะครับน้ำยา กำจัดความชื้นโซเน็กหรือน้ำยาหล่อลื่นอเนกประสงค์อะไรพวกนี้ครับ ผมก็เอาใส่หลอด ฉีด ใส่อย่างนี้ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บผมก็เอามาฉีดตามร่องพวกนี้ ฉีดตามร่องพวกนี้ครับฉีดเข้าไปด้านในเพื่อไปล้างคราบ ฝุ่นล้างคราบสนิมอะไรที่มันแบบเกาะหน้าคอนแทคอยู่ครับให้มันออก เนี่ยผมก็ฉีดล้างเข้าไป ข้างบนจุดบน ภาพค่อนข้างมืด เห็นละจุดล่างเนี่ยครับพอผมฉีดล้างไปปุ๊บ ทำความสะอาดฝุ่นคราบที่มดมันเข้าไปทำรัง หรือว่าคราบสนิมบางๆอะไรเงี้ยครับ <coughs> ผมก็พอฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ผมก็กดย้ำจนมันดังครับโอเคก็แสดงว่าใช้ได้เกิดจาก จะเกิดจากหน้าคอนแทคมันสกปรกอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ เราก็อาจจะ ฉีดเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงบางทีมันไม่โดนหน้าคอนแทคมันไปโดน มันเข้าไปโดนภายในนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ทำความสะอาดหน้าคอนแทคมันก็อาจจะทำให้สวิตช์ไม่ดังได้ ถ้าเกิดแก้ตัวนี้แล้วมันยังไม่หาย เราอาจจะต้องลองเปลี่ยนสวิตช์ครับหรือว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยนตัวกริ่งข้างใน มันอาจจะเสียจากจุดใดจุดหนึ่งก็ได้แต่ว่าในการแก้ปัญหาง่ายสุดถูกสุด ก็ ซื้อ เนี่ยครับโซเน็กหรือ WD-40 อะไรประมาณนี้ครับ มา <coughs> ขอโทษครับ มาทำความสะอาดซื้อติดบ้านไว้ก็ได้ครับบางทีมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง แม่กุญแจเราฝืดอะไรเงี้ยครับเราก็ฉีดเข้าไปมันก็ช่วยเราได้มันเป็นเหมือนแบบ ทำความสะอาดหล่อลื่นอะไรเงี้ยเบื้องต้นครับ โอเคครับยังไงผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจมีข้อเสนอแนะอะไรก็ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ